ก็หนูยังเบบีอยู่ด้วยขาหลังไม่โดะอ้วนเบบีอยู่ด้วยขาหลังไม่โดะอ้วน โดน แม่จ๋าหนูมาแล้วจ้า <laughs> พา ลูกสาวมาหาแม่จ๋านะคะ มาหาคุณนายโดจีสีสมอนให้จกแน่ดมหน่อย <laughs> ลูกฉันจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้ตัวจะโตเท่าแม่แล้วค่ะ <laughs> ตัวจะโตเท่าแม่แล้ว ฮะ ดูเขาล่อดูเขาล่อเวลามาหาแม่มาหาน้านี่จะเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยเลยนะคะ จะแบบว่าแสดงกิริยาท่าทางแบบ ตัวเล็กๆโอ้โหพุงใหญ่มาก สรุปใครท้องเนี่ยน้องนาง <laughs> พุงใหญ่มาก <laughs> เดโดลูกจ้ะลูก โอ้ยเนาะอันนี้คุณแม่โดสีนะคะ แม่ของน้องมินนี่ค่ะ ถัดมาทางขวามือจะเป็นคุณนายณโมนะคะ คุณน้าของน้องมินนี่เช่นเดียวกันค่ะ เวลามาหาแม่มาหาน้าก็จะเป็นเบบีเลยนะคะ น้ำหนัก12 <laughs> เอ้าแม่โดกินอะคาย อันนี้ออก เล่นกับแม่เล่นกับน้านะคะ นี่แม่นะคะ แม่โดสีกับน้องมินนี่ ขี่พร้อมแม่ได้เลยอะ่ะ เนี่ย โตเท่าแม่แล้ว <laughs> แล้วก็มากินหญ้าที่บ้านแม่ด้วยนะคะ ไปค่ะ ดูรีบดูรีบดูรีบ <laughs> ดูรีบ แล้วก้าวไม่ได้ค่อยๆก้าวได้นี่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 ก้าวอย่างนี้เลยนี่นี่ <laughs> ไปแบบวัยรุ่นมาก กินหญ้าก่อนให้กินตรงนี้ก่อน ไม่ต้องไปกินบนรถลูกจ๋ากินตรงนี้ก็ได้ โอเคค่ะ เอามาทางนี้มาลูกมา มากินกับแม่โดโดแล้วนี่แม่โดโดแม่โดโดกินตรงนี้ กินหญ้าด้วยกันนะคะ มีแต่คนสวยนะคะ บ้านนี้ ตู้ห่วงหญ้ากันแล้วเฮ้ย ห่วงหญ้ากันแล้วห่วงหญ้ากันแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ วิถีแม่ลูก วิถีแม่ลูกนะคะ หวงของกินกันอันดับหนึ่งนะคะ บ้านนี้ หวงหวงค่ะ ไม่ว่าโอ้ยดูเขาทำตัวเล็กตัวน้อยโอ้ ตัวเล็กๆอู้ดูพุงดูพุงดูพุงโอ้โห <laughs> ตัวเล็กๆน้ำหนัก20นะคะ มาหาแม่ทีไรเป็นแบบนี้ทุกทีค่ะ จะทำเป็นคนตัวเล็กนะคะ เป็นคนตัวเล็กๆจะย่อตัว คือรู้ตัวแหละว่าตัวใกล้จะถึงแม่แล้ว แต่ว่าก็หนูยังเบบีอยู่ด้วยขาหลังไม่โดะอ้วน โดนเต็มหน้าเลย <laughs> โอ้ยลูกนางไปดมแอมเขาไง ลูกนางจะไปดูดแหนนแม่นะคะ จะไปดูดนมแม่ แล้วทีนี้แม่ไม่ให้ดูดก็โดนไปปกหนึ่งขาหลัง <laughs> แหม โอ้ยเนาะ ไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บ <laughs> น่าจะเฉียวๆงวงไป <laughs> โอ้ย แต่ละคนเนาะนี่เนาะ <laughs> คือน้องมินนี่เนี่ยหย่านมแม่มานานแล้วนะคะ แล้วทีนี้เขาก็ไม่อยากให้กลับไปแบบยุ่งอะไรกับเขาอีกแล้วนะคะ แต่ลูกสาวนี่ก็คือแบบ ก็หนูยังเด็กหนูยังอยากดูดแหน่นๆของแม่อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละนะคะ <laughs> โอ้ยจังแม่นเนาะนะคะ ความลูกๆ ส่วนน้าโมก็อยู่สบายกายสบายใจค่ะ อย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> ฉันจะอยู่ของฉันคนเดียวนะคะ อย่างสันโดษนะคะ อย่างสาวโสด อุ้ยดูพุงสิ ดูพุงเด็กน้อยสิคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ